สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ มาที่ไหนไม่รู้นะคะ เจ้าถิ่นพามาค่ะ ว่าไงคะเจ้าถิ่น
มาที่สกายวอล์กแล้วค่ะตอนนี้
วัดอะไรวัดอะไรเราอยู่วัดไหนวัดอยู่ไหน
วัด วัดหินหมากเป้งค่ะ
อ๋อวัดหินหมากแป้งอยู่ที่จังหวัดไหนอะ
จังหวัด หนองคายค่ะ
อำเภออำเภอ
อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย
ตำบล
ตำบลพระพุทธบาท
โอเค อย่ากดน้องเลย โอเคค่ะ ทุกคนก็คือบรรยากาศดีมาก น้องพามา พอดีน้องมาทำธุระที่หนองคายนะคะ ก็เลยต้อง เออใช่แหละน้องมาทำธุระที่หนองคาย น้องก็เลยพาเที่ยวนะคะ บรรยากาศดีมากทุกคน อยู่ริมฝั่งโขงสวย นั่นแน่ชอบ นี่ทุกคนบรรยากาศร่มรื่นมาก ๆ เลยค่ะ ทุกคน รู้สึกมาแล้วเย็นสบายกายสบายใจ ไปค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆอีก อาจจะไม่ทั่วนะคะ เพราะว่ามันก็ช่วงค่ำแล้วนะคะ เพราะว่าต้องรีบ ไปรีบมา อยู่นานไม่ได้ค่ะ นี่นะคะทุกคน บรรยากาศก็เต็มใจเลย